การตรวจทรวงอกและปอด อุปกรณ์ในการตรวจร่างกาย สเตทโตสโคป ขั้นตอนก่อนการปฏิบัติการตรวจร่างกาย 1. ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนตรวจร่างกาย แล้วเช็ดมือให้แห้งด้วยผ้าสะอาด เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนการตรวจร่างกาย ขั้นตอนการปฏิบัติไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววนิดา เนยไธสง รหัสนักศึกษา 63191077 นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 วันนี้เราจะมาตรวจทรวงอกและปอดกันนะคะ ผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
ศาสตราวงศ์คูณครับ
เทคนิคในการตรวจในวันนี้นะคะ มีการดู คลำ เคาะ ฟังค่ะ ต่อไปเป็นการดูนะคะ ดูผิวของผู้ป่วย ผิวของผู้ป่วย มีภาวะปกติดีค่ะ ไม่ซีดค่ะ ต่อไปดูเล็บของผู้ป่วยนะคะ เล็บของผู้ป่วยสีชมพูดีค่ะ ไม่มีภาวะซีดค่ะ ต่อไปดูริมฝีปากของผู้ป่วยนะคะ ริมฝีปากของผู้ป่วยมีสีอมชมพูดีค่ะ ต่อไปเป็นการคลำนะคะ ขออนุญาตให้ผู้ป่วยถอดเสื้อค่ะ ขออนุญาตทำการขยายตัวของทรวงอกนะคะ ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆค่ะ ต่อไปเป็นการคลำด้านหลังนะคะ ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆค่ะ ต่อไปเป็นการคลำการสั่นสะเทือนของทรวงอกนะคะ ขออนุญาตคลำนะคะ ผู้ป่วยนับ 1 2 3 ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ต่อไปเป็นการคลำด้านหลังนะคะ ผู้ป่วยนับ 1 2 3 ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ต่อไปเป็นการเคาะด้านหน้านะคะ จัดท่าผู้ป่วยให้อยู่ในท่านอนหงายค่ะ ต่อไปเป็นการเคาะด้านหลังนะคะ ต่อไปเป็นการฟังนะคะ ต่อไปเป็นการฟังด้านหลังนะคะ ผลการตรวจนะคะ การดูสีผิวปกติ เล็บปกติดีค่ะ ริมฝีปากของคนไข้ปกติดีค่ะ การคลำนะคะ คลำบริเวณทรวงอกมีการขยายตัวปกติดีค่ะ การสั่นสะเทือนปกติดีค่ะ การเคาะนะคะ การเคาะมีเสียงที่ปกติดีค่ะ ต่อไปเป็นการ ฟังนะคะ การฟังได้ยินเสียงที่ปกติดีค่ะ สรุปผลการรายงานนะคะ คุณสาตาวงคูณมีภาวะที่ปกติดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ